การเพิ่มข้อมูลรายรับรายจ่ายนะคะ วิธีการก็คือมาที่เมนูรายรับรายจ่ายที่เป็นรูปกระเป๋าตังค์ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะไปตามหาปุ่มที่มีชื่อว่าเพิ่มรายรับรายจ่าย ซึ่งจะอยู่ตรงกลางของหน้าจอของระบบเลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าโมเดลหรือว่าหน้าตา จอแบบนี้เลยนะคะ ขั้นแรกค่ะให้ท่านเลือก หมวดหมู่ก่อนนะคะ ว่าจะเลือกเป็นรายรับหรือรายจ่ายค่ะ อย่างอันนี้เป็นเลือกเป็นรายรับแล้วกันนะคะอ๋อเลือกเป็นรายจ่ายแล้วกันนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะกรอกรายละเอียด หากรายละเอียดของท่านยาวมากๆนะคะ ท่านสามารถยืดหดกรอบการกรอกรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างรายจ่ายตรงนี้นะคะ อย่าง เป็นการทำบุญ ประจำเดือนนี้ก็ได้นะคะ ตรงเลขห้องตรงนี้นะคะ ท่านจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะ หากรายรับรายจ่ายตรงนี้มีความเกี่ยวข้องกับห้องไหนนะคะ ท่านสามารถเลือกเลขห้องได้จากตรงนี้เลย แต่หากไม่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นรายรับรายจ่ายของทางหอพัก ท่านก็ไม่ต้องกรอกตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นค่ะให้กรอกจำนวนเงินหน่วยเป็นบาทนะคะ สมมติว่าทำบุญประจำเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็น ลูกศรขึ้นลงแบบนี้นะคะ ท่านสามารถกดขึ้นกดลงแบบนี้ได้ เพื่อทำการเพิ่มเลขลดเลขได้นะคะ จากนั้นค่ะเมื่อตรวจสอบข้อมูลกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มเพิ่มค่ะ เมื่อเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ รายการที่เพิ่มล่าสุดก็จะขึ้นไปข้างบนสุดแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อสักครู่เราเลือกเป็นรายจ่าย เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นลบนะคะ แล้วก็รายการตรงนี้ก็จะเป็นรายการติดลบ เพราะว่าเราทำบุญไป หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ แต่เรามีรายรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มรายการรายรับรายจ่ายนั่นเองค่ะ ถ้าหากเป็น รายรับท่านก็ทำเช่นเดิมค่ะ ก็กดตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ ตรงหมวดหมู่รายรับนั่นเองค่ะ